สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข อืม ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้แรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ท่านไหนสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ในดวงชะตานะ เอ่อ โอเคนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำเนี่ย เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับ ในความฝัน แต่ถ้าคุณฝันถึงเหตุการณ์เรื่องราว ถึงตัวเลข ถึงบุคคลนะ ก็ให้คุณเล่นเลขอายุของคนคนนั้นนะ เอ่อ มีโอกาสที่จะมีโชค ลาภและความสำเร็จนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคาร ศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตานะครับ เออ แหม อันนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนปฏิทิน นะใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนปฏิทินบ้าน เออคุณดึงปฏิทินออกได้แล้ว เข้ามาใช้ในเดือนพฤศจิกาได้แล้ว <laughs> ไม่เหมือนกับของอาจารย์นะลืม <laughs> บางทีมันนัดคิวดูดวงนัดนู่นนี่นั่นแล้วก็มองปฏิทินมอง <laughs> ที่เข้าพฤศจิมาแล้วเออยังจะมองปฏิทินของตุลายังเอามาใช้โอ้ยตายตาย เออต้องขออภัยด้วยบางทีนัดนัด ลูกค้าไป <laughs> มันผิดวันเออก็ต้องเลื่อนนะนะก็ต้องขอต้องขออภัยด้วยนะ พอดีอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนปฏิทิน อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เออ มา อันนี้ต่อมา มาพูดถึง นะ ถึงไหนเนี่ย เหม่งจ่ายใช่ไหมเออเรียบร้อยเหม่งจ่ายนะ <coughs> มาถึงเสียงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะ สาธุใครจะเสียกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ปัง นะ ได้เซียมซีใบที่สี่สิบเอ็ด นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้ นะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากปัญหาอุปสรรคต่างๆหมดไป นะครับทำการใดๆนะต้องทำด้วยความสติต้องทำด้วยสติ แล้วก็มีสตังค์มีคุณธรรมนะครับจะพบกับความสุข สิ่งที่คาดหวังก็จะสมหวังสมความปรารถนา แต่ไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไปนะครับมาพูดถึงในเรื่องของ ความรักของท่านก็มีความสุขดี นะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ พูดถึงดวง การสมัครงานนะท่านก็จะได้งานทำราบรื่นนะคะแนนสอบก็ อย่าชะล่าใจนะครับท่านก็มีโอกาสได้คะแนนสอบที่ดี พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีขึ้นนะแต่ท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับ เออนู่นนี่นั่น <coughs> โรคที่ระวังเกี่ยวข้องกับ ปอดอักเสบเฉียบเฉียบพลันแล้วก็โรค ทางสมอง นะโรคทางสมองเนี่ย เออต้องดูแลนะ แหม สุขภาพร่างกายคนแก่ แบบอาจารย์ในคนแก่ๆเนี่ยนะ ถ้าโดนฝนตกถ้าโดนฝนตกหนักๆใส่ รับรอง ลงปอดแน่ครับ <laughs> มันจะไปอย่างรวดเร็วเลยโอ้โห ขนาดเนี่ย โอ้โหฝนตกหนักมากนะมากนะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากโอ้โหฟ้าคำรามแบบๆเออตกตั้งนานเนี่ยสามสิบกว่านาที นะเราทำให้เราเป็นหวัด ฝนตกหนักมาก เออ ก็ดูแลสุขภาพเลยนะ ฝนตกก็เตรียมร่มเตรียมอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่มชูชีพนะ <laughs> โอ้โห เออ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้น ให้เว้นสีม่วง เว้นสีม่วง นะ ไอ้แม่ เว้นเหลืองฮะ เหลือง เว้นเหลืองนะจ๊ะ <laughs> สีที่ดีก็จะมีชมพู นะ ม่วงส้ม แล้วก็สีดำ สีดีสุดก็คือสีส้ม สีทองสำริด นะ ไม่ใช่แม่ สีส้ม สีหมากสุก แหม เป็นหวัดนะ สีส้ม สีหมากสุก นะ นำโชคลาภแม่คุณ ทิศที่ดี ก็คือทิศตะวันตก ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออก ประจำในวันนี้ นะครับ ตัวเลขนำโชคเนี่ยก็จะมีเลข แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ได้ นะ ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันอังคาร ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆด้าน ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใด คุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับ และดาวอังคารตอนนี้เป็นนิจ เออ ไม่ค่อยได้ดังใจโรเลไม่แน่ไม่นอน คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> เออ ไม่ได้ดังใจ นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางวันให้ระวังปัญหา ด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับช่องปากนะ เหงือกและฟันบ่อแงนะครับ นะ ร้อนใน ปัญหาเกี่ยวข้องระบบทางเดินอาหาร แล้วก็โรคกระเพาะ เอ่อ โรคกระเพาะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์นะ เจ้าชะตาจะได้ได้รับการยกย่องนับถือจากผู้ที่ให้ความเคารพศรัทธานะครับ ยกย่องให้คุณเป็นผู้นำ เอ่อ ถือว่าดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ความรู้ความสามารถส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับนะ จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีเข้ามานะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืน ในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธา ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อบายมุขนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ ก็จะนำเงินทองมาให้กับคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะ ในการหาเงินหาทองต่างๆ โน่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้องอดทนทำให้ดีที่สุด ต่อมาคนเกิดในวันวันอาทิตย์ เจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อมาวันจันทร์นะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็ต้องระวังความเสียหาย การถูกหลอกเชื่อคนง่าย ตกน้ำตกท่า เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ เอ่อ ระมัดระวัง หนูเป็นหวัด <laughs> <laughs> อากาศเปลี่ยนไม่ต้องห่วงเนี่ยเข้า เข้าเดือนนี้เดี๋ยวพอหลัง เดือนหลังวันที่เจ็ดไปอ่ะ เออเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วนะ อืมมันจะค่อยๆเย็นขึ้น เย็นเย็นเย็นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค ต่อมาจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ ผ่าดาวถูได้ดีนะครับ เออวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก่อนมาทำคลิปนะ ก็หลับไปแล้วรอบนึง <laughs> เอ่อพักผ่อน นะเดี๋ยวทำต่อถึงตีสอง รับ อ่า ลูกค้าต่างประเทศ นะครับเออสบายสบายอเมริกงอเมริกาอย่างงุ้นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วแต่นะ มีนะบางคน จะให้อาจารย์อัดทงอัดเทปอัดเสียงอะไรโอ้ยยุ่งวุ่นวาย การดูดวงชะตามันไม่ใช่ว่าจะพูดแต่ทีเดียวจบมันไม่จบนะบางทีคุณยังมา ถามต่อนู่นนี่นั่นนะไม่คุณไม่เข้าใจ ทางที่ดีพูดคุยดีกว่านะจะได้เข้าใจในดวงชะตาว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร นะครับบันทึกมันก็มันก็เท่านั้นนะ เออทำไมคุณไม่อยากคุยไม่กล้าคุยเหรอหรือไงคนอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่ เออ อย่าทำตัวให้มันมีปัญหาแล้วเรื่องมากเกินไปนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงในดวงชะตาปรากฏการณ์ วันนี้ดาวศุกร์เสีย นะครับ ไม่ค่อยดี จันทร์ย้าย หกโมงห้านาที จันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศีเมถุน นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ดีนะ <coughs> เออต้องระวังความเสียหายนะต่อมา มาพูดถึงปฏิทินฤกษ์ยามของจีน วันนี้ วัน อังคาร นะเอ่อวันไก่นะครับ เอ๊ะ อาจารย์บอกหรือยัง <laughs> โอ้โหเป็นหวัดจนลืมเลยเนี่ยนะ เออวันนี้ดวงป่วยหยี่สีเถียวนะ เป็นธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุน้ำเป็นวันกุยอิ่ว น้ำกุยวันกุยอินวันกุยอิ่วคนธาตุน้ำดีอยู่แล้ว น้ำนั้นก็เป็นรดต้นไม้คนธาตุไม้ก็สบายสบาย นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับน้ำมาแล้วคนธาตุไฟก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะไม่สบาย โน่นนี่นั่น เออก็ต้องดูแลตัวเอง นะครับวันไก่เต็มที่ กระต่ายไม่มีสิทธิ์ต่อรองนะครับแต่คนไก่ก็ต้องระวังสะดุดขาตัวเองนะครับ วันนี้ไม่เหมาะกับ การเปิดร้านรับตำแหน่งนะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบ ห้องนอนเตียงนอนนะวันนี้เหมาะกับกิจกรรมสร้างเขื่อน ถมบ่อถมที่ดินอุดรูซ่อมแซมเก็บทรัพย์นะ ฝังศพได้ นะครับวันนี้ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภก็คือทิศใต้ช่วงเวลาที่ดีคือตีหนึ่งถึงตีสาม เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม นะครับสีเสริมประจำวันสีฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภคือเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล นะครับแต่เหลืองแล้วก็สีน้ำตาล นะ โอเคนะครับ เออเดี๋ยว ทำคลิปเสร็จก็เตรียม คำพยากรณ์โน่นนี่นั่นใช่ไหมเออรอนะ มีคิวรอดูต่างประเทศตอนช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งไปถึงตีสองก็สัก สี่ห้าคน นะใจเย็นๆนิดนึง <laughs> ระบัว โอ้ย เวียนะ เออของจริงก็ต้องอย่างนี้ครับอยู่ต่างประเทศจริงมาดามร่ำรวย ประสบความสำเร็จ นะบางทีคุณไลน์มาก็ไม่รู้ว่า ใช่ไม่ใช่โน่นนี่นั่นบางคนก็ไม่ได้ใช้รูปตัวเองใช่ไหม เป็นอวตารหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็น คอลเซ็นเตอร์เป็นอะไรอย่างงี้นะเยอะแยะ บางทีถ้าไม่แน่ใจนะเอออาจารย์ก็บล็อกทันที นะไม่ต้องอะไรมากมาย ต่อมามาพูดถึงตามราศีจักรก็มาเริ่มชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษในอิทธิพลดาวเสาร์เนี่ยอยู่ราพะ วันนี้การงานดีนะครับมีคนให้ความเกรงอกเกรงใจคุณเรื่องงานที่คุณทำนะครับ ดาวการเงินยังเป็นมรณะ นะครับคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ดังใจความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะ เออเพราะฉะนั้นก็ เอาเวลาไปทำงานก่อนจะดีที่สุดนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภ พฤษภวันนี้ดาวประจำตัวคุณอยู่ภพปัตตนิร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับการงานพระราหูก็มั่นคงนะครับ เอ่อส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม หรือคุณจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือต้องเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การ ติดต่อสื่อสารพวกนี้คุณจะได้เงิน นะครับการขนส่งต่างๆเนี่ย ต่อมา ชาวราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยพูดพูด <coughs> พูดพูดไปหูเราอื้อนะ <laughs> เอ๊ะแล้วหูหูเราอื้อนะ เออ ได้ยินชัดไหม ในดวงชะตาเนี่ยดาวการงานเป็นวินาศนะก็ต้องระวังความเสียหายอย่าไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับส่วนด้านการเงินนะดาวพระจันทร์ก็อยู่ปัตตานี นะครับมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้าม นะแต่ดวงชะตาคุณวันนี้ดาวจันทร์เสียก็ต้องระวังมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับ ต่อมา ชาวราศีเมถุนไอ้กรกฎ นะ คนกรกฎดาวการงานกุมรักครับเจ้าชะตาก็มีคนช่วยเหลือ สนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดี นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ส่วนดวงชะตาดาวอาทิตย์ เข้าพันธุเงินเข้าบ้าน วันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ นะส่วนด้าน ความรักยังเป็นมรณะไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ดวงชะตาคุณเนี่ยไปสิงห์อยู่สหัชชะ นะครับเป็นนิดนะระวังสุขภาพของคุณนิดนึงส่วนด้านการงานก็ในระดับหนึ่ง วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินเข้าบ้านที่ดีเออ มีเงินก็ดีแล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนกันการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ระวังคิดมากปวดหัวไมเกรน ต่างๆนานานะครับด้านการเงินก็มีรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคม นะการเงินก็ต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยก็ต้องลุ้นนะ ลุ้นในเดือนนี้การเปลี่ยนแปลง ว่าจะลูกผีหรือลูกคน <laughs> พฤหัสพักเนี่ยบางคนพักดี แต่บางคนพักไม่ดีอะสิ เออลุ้นลุ้นเอา นะก็ขอให้ ขอให้ดีแล้วกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์อยู่สหัชชะ นะครับวันนี้ก็ต้องระวังระวังความเสียหายเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับและดวงชะตาในเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็มีโอกาสได้เงินครับ เออได้เงินได้เงินเรื่อยๆๆๆประสบความสำเร็จ นะดูแล้วถ้าสามารถประคับประคองให้ผ่าน ช่วงสัปดาห์นี้ไป นะไป ให้เลยไปอะกลางเดือนเนี่ยโอ้ยฉลุยแล้ว ไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นชาวราศีตุล ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีเอ๊ะ ไปธนูแล้วเหรอ พิจิกก่อนสิ เออ เวลาเราพูดเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วเนี่ยหูอื้ออยู่ <laughs> ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณเรื่องการงานครับ อาทิตย์ยังเป็นวินาศนะเพราะฉะนั้นการงานอย่าเพิ่ง action มาก ควรอยู่เบื้องหลังก่อน นะครับถ้าคุณไปอยู่ด้านหน้าไปติดต่ออะไรเงี้ยมันไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าคุณอยู่เบื้องหลังจะดี นะครับรอให้ดาวย้ายช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน นะครับแล้วดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยวันนี้ก็จะมีเงินเข้าประสบความสำเร็จนะครับ ได้เงินได้ทองนะ ต่อมาชาวราศีธนู คนราศีธนูดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยพุธเป็นวินาศ นะอย่ามาหุ้ยบ่นอีกคนราศีธนูหลายคนบ่นนะอุ้ยงานไม่ดีมีแย่มีปัญหา เหนื่อยเหลือเกิน พุธเนี่ยอยู่ยาว ไปโน่นเนี่ยสองมกราคม เดี๋ยวดูก่อนใจไหมเนี่ย เออถึงสองมกราคมนะงานคุณจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่ข้อดีก็มีนะ ทำให้คุณเป็นคนมีเส้นลางสังหรณ์ พูดมั่วๆก็ได้ตังค์ พูดตัวเลขอะไรออกมาก็มีโชคเออเพราะฉะนั้นพยายามพูดซะ เลขที่ออกคือเลขดืด <laughs> ตัวซื้อนั้นนั่นโชคของคุณนะเออจะได้บ่อยๆนะได้จะฝันด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยดาวการงานเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ลาภะ งานที่ทำจะนำโชคลาภมาให้แต่จะเหน็ดเหนื่อย นะครับคู่สัญญาเจรจาเป็นวินาศระวังความเสียหาย ความรักอาจจะมีปัญหา นะครับต้องระวังนิดนึงแต่ก็จะมีเงินเข้ามานะครับ ต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารไปอยู่อลี ต้องอดทนนะครับอังคารอยู่ยันยี่ยี่ห้า มกราเนี่ยโอ้โหยาวนานซะเหลือเกินโจถึงถึงนะ ต้องอดทนต่อสู้ต่อไป ด้านการเงินวันนี้มีเงินเข้าครับประสบความสำเร็จ เงินนั้นได้จากที่ไหนมาได้จากสติปัญญาความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเนี่ย เออต้องมีความรู้นะเพราะดาวการเงินคุณเป็นสี สีทนได้ สมองคุณเนี่ยปัญญาคุณเนี่ยนำพามาซึ่งเงินเข้าบ้าน ต่อมาชาวราศี มีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย อิทธิพลพฤหัสอยู่พันธุสมัครไอ้อยู่สหัสฮะ สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จครับ เออและดาวราหูหูยได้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 เงินได้เงิน ได้ทรัพย์สมหวัง สมหวังสมหวัง <laughs> ร่ำรวยร่ำรวย นะเออยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแค่รอใจเย็นนิด ใจเย็นๆนิดนึงให้มันผ่าน วันที่เจ็ดไป วันที่เก้าไปอันนี้โอ้โหดีแล้วสมมุติเลย ของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาสิบสองราศีถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ